Cheer Reader Book Club ครั้งที่หนึ่ง อ่ะวันนี้นอกจากแฟนๆ Cheer Reader ซึ่งได้รับหนังสืออ่านมาแล้วแล้วเดี๋ยวจะมาพูดคุยกัน
ค่ะ
ก็จะมีแขกรับเชิญที่จะมา discuss กันอีกสองท่านด้วยนะคะติชากันติชา
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดรแพมดรปรณมุทิตาพร
คือฉันรู้สึกว่า ถ้าใครจะเขียนหนังสือเล่มนี้มันก็ควรเป็นเขานั่นแหละ
อ่าถูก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 ใช่ใช่ใช่เห็นด้วย
โอเค
เอาเดี๋ยวเอาทุกคนเลยนะ ทุกคนเลยนะ หลับตา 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 ใครที่ณห้องเนี้ย ตอนเนี้ยเอาจริงๆก็รู้สึกเหงาให้ยกมือขึ้น
นี่กำลังรู้สึกว่ามันมันเป็นคอนเซปต์ของ Cheer Reader จริงๆ ตอนเนี้ยที่หนังสือหนึ่งเล่มอ่ะมัน
อืม
โยงใยไปต่อได้อีกหลาย
อืมอืม
ๆ เรื่องราววันนี้เราคุยกันหลายเรื่องมาก
ใน moment ที่เราได้มาอ่านหนังสือร่วมกัน บางเรื่องที่ เอ้ย เราคิดของเราคนเดียวมาตั้งนานอ่ะ เออมาได้ฟังความคิดเห็นของคนอื่นๆนี่เราก็เชื่อว่ามันก็อาจจะมันก็จุดประกายให้เราได้มีมุมมองใหม่ๆ
ค่ะ
Cheer Reader
ชีวิตดือๆด้วยหนังสือหนึ่งเล่ม